มาทำมะเขือเทศดองน้ำมันกันค่ะ ความพิเศษของวันนี้ก็คือเป็นมะเขือเทศที่เราปลูกเองนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์อีเปอร์รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็จะมีตัวพันธุ์ตัวเชอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศท้อค่ะ ลูกจะค่อนข้างใหญ่นะคะ การปลูกมะเขือเทศเนี่ยก็เหมือนเล่นเกมนะคะ ก็คือแย่งกันเลย แมลงชนะบ้างเราบ้างนะคะ หรือว่าตัวหนอนบ้างนะ ตอนนี้มะเขือเทศนะคะ เราก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้เป็นอีเปอร์นะคะ แล้วเราก็ฆ่าเชื้อขวด หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ทาน้ำมันมะกอก โรยเกลือ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ตัวเนี้ยอีกเอาเข้าไปอบก่อน ด้วยอุณหภูมินะคะ อยู่ที่ประมาณ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ตั้งไว้ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างรออีเปอร์อบนะคะ เราก็เอามะเขือเทศท้อค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ทาน้ำมันมะกอกนะคะ โรยด้วยดอกเกลือหรือว่าเกลือก็ได้ แล้วก็พริกไทยดำบด รอเตรียมเข้าอบค่ะ อุณหภูมิเท่ากันนะคะ กับตัวอีเปอร์เลย ตอนนี้เสร็จแล้ว อันนี้เป็นถาดของตัวอีเปอร์ ตัวนี้นะคะ จะเป็นมะเขือเทศท้อค่ะ ได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ตักออกจากถาดเพื่อความที่เราจะเอามาเรียงเป็นชั้นๆเนี่ยในขวดโหล แล้วก็คั่วตัวกระเทียม แล้วก็พริกแห้งมานะคะ เริ่มด้วยใบไทม์สดค่ะ เพิ่มกลิ่นด้วยสมุนไพร ตัวนี้ที่เห็นจะเป็น chili oil นะคะ หรือว่าน้ำมันแบบเผ็ด เสร็จแล้วเราก็เรียงตัวมะเขือเทศเข้าไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยอันแรกที่เราจะทำแบบเผ็ด เราก็เลยจะใส่ตัวพริกแห้งคั่วเข้าไปด้วยนะคะ กระเทียมคั่วเข้าไปด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเรียงเป็นชั้นแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ พอได้เป็นชั้นแบบนี้เราก็ใส่ตัว chili oil เข้าไป จะเป็นการเรียงแบบว่ามะเขือเทศสลับกับน้ำมันนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยซึมเข้าไปทั่ว จัดเรียงชั้นไปเรื่อยๆ สลับกับตัวใส่ใบไทม์เพิ่มลงไปเพิ่มกลิ่น นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวน้ำมันมะกอกธรรมดา สลับกับ chili oil นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเผ็ดรสจัดจนเกินไป เรามีพริกแห้งอยู่แล้ว เรามีตัว chili oil อยู่แล้วเนี่ย เราก็ผสมกับน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin olive oil ลงไป ทำสลับไปเรื่อยๆนะคะ ปิดแบบนี้สำคัญเลยเนี่ย เมื่อถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวน้ำมันจะต้องปิดคลุมทั้งหมดเลย จะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งโผล่พ้นน้ำมันออกมานะคะ เราจะต้องกดแบบนี้ค่ะ ไม่ให้ตัวอยู่เหนือตัวน้ำมันเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งนะคะ ปิดฝาไว้แล้วเดี๋ยวเรารอเอาไปฆ่าเชื้อขวดหลังบรรจุกัน แบบเผ็ดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยนะคะ แบบที่ไม่เผ็ดจะไม่มีพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันมะกอกแบบธรรมดา เรียงชั้นเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มกลิ่นด้วยใบไทม์นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะมีเม็ดพริกไทยนะคะ เป็นสีชมพูกับเม็ดพริกไทยดำปนเข้าไปด้วย ให้กลิ่นมันหอม แล้วก็จะใช้เป็นใบเบนะคะ แบบแห้งเริ่มเรียงชั้นค่ะ ด้วยตัวมะเขือเทศ น้ำมันสลับแบบนี้ รอบนี้เป็น extra virgin olive oil อย่างเดียวนะคะ ไม่มี chili oil สลับไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลย อันนี้จะไม่เผ็ดแต่กลิ่นจะมีกลิ่นของตัวพริกไทยนะคะ จะมีกลิ่นของกระเทียม มีใบเบ มีใบไทม์เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เอาน้ำมันใส่แบบปิดคลุมเลย ให้ไม่มีส่วนใดที่พ้นมาเหนือน้ำนะคะ ใส่แบบนี้ปิดฝาแล้วเราก็เอาไปฆ่าเชื้อหลังบรรจุค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กับมะเขือเทศดองน้ำมัน